วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งโปรโมชั่นนะครับ ในส่วนแรกครับคือลิงก์รูปโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ให้เราเอารูปไปฝากไว้ในเว็บ Image ครับ หรือเว็บฝากรูปนะครับ และให้เราเอาเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ครับมาใส่ในช่องนี้นะครับ เมื่อเราเอารูปไปฝากอย่างสมมุติเราจะฝากรูปในเว็บนี้ครับ เราก็เอาไปฝากอัปโหลดรูปครับ เราจะได้เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล มาครับ เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วให้เรามากรอกใส่ในช่องนี้นะครับ ชื่อโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ อันนี้อยู่ที่เราจะตั้งครับ ว่าจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ หรือว่าจะตั้งเป็นรับโบนัสแบบปกตินะครับ อันนี้ก็จำนวนนะครับ อันนี้จะเป็นประเภทโปรโมชั่นครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ อย่างเช่นใช้ปกติครับ ก็คือเป็นโปรโมชั่นนะครับ ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ หรือจะเป็นแบบว่าสมัครสมาชิกใหม่ครับ เฉพาะเฉพาะลูกค้าที่สมัครสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับครับ แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะตั้งได้ครับ หรือจะตั้งเป็น Happy Time ครับ เป็นโปรจำกัดเวลาก็ได้ครับ ส่วนของตรงตรงนี้ครับ ประเภทโปรโมชั่นครับ ถ้าเราจะเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์เราให้เราเลือกเป็นขั้นต่ำนะ ว่าเราจะเติมเท่าไหร่ถึงจะได้รับเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือจะเลือกแบบตรงยอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ครับ เราจะเริ่มแบบตรงยอดก่อนนะครับ ก็สมมุตินะครับ วิธีการลงโปรโมชั่นนะครับ แบบตรงยอดนะครับ ก็คือสมมุตินะครับ โปรฝากหนึ่งร้อยนะครับ รับหนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เราเลือกเป็นตรงยอดครับ แล้วฝากให้เราตั้งเป็นหนึ่งร้อยครับ ก็คือฝากแบบตรงยอดครับ คือให้ลูกค้าฝากแบบตรงยอดครับ อย่างสมมติเราตั้งไว้หนึ่งร้อย ลูกค้าต้องฝากมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถึงจะได้รับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองอะถ้าไม่ฝากตามที่เราตั้งครับ ลูกค้าก็จะไม่ได้รับโปรครับ อย่างเช่นลูกค้าฝากมาหนึ่งร้อยสิบบาท ก็จะไม่ได้รับนะครับ ก็จะได้แค่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบบาท ไม่ได้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ถ้าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือต้องฝากตรงยอดตามที่เราตั้งนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นตรงยอดครับ ส่วนถ้าเราต้องการที่จะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โปรรับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตั้งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ประเภทส่วนประเภทฝากครับ แล้วก็ต้องตั้งเป็นขั้นต่ำนะครับ ตรงนี้ลูกค้าฝากมาขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ หรือจะฝากมาขั้นต่ำกี่บาทก็ได้ครับ เช่น หรือจะฝากมาขั้นต่ำเท่าไหร่ เช่น ฝากขั้นต่ำเราตั้งไว้หนึ่งร้อยครับ ลูกค้าก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย บาทครับ ก็คือลูกค้าที่ฝากมา หนึ่งร้อย ก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย บาท ฝากมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะฝาก ห้าร้อย ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การตั้งโบนัสแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ และในส่วนของเงื่อนไขการถอนครับ จะมีให้เราเลือกเป็นแบบทำยอดเครดิตครับ กับแบบทำ turn นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นเครดิตครับ ก็คือ ทำเป็นหน่วยนะครับ ถ้าทำ ถ้าทำ ถ้าทำเป็น turn ก็คือทำเป็นเท่านะครับ ยกตัวอย่างครับ อย่างสมมุติเราทำเป็น turn ครับ เราก็สามารถที่จะมาตั้งได้นะครับ ข้างล่างนะครับ ว่าเราจะให้ลูกค้าติด turn เท่าไหร่ครับ อย่างเช่นเราจะให้ลูกค้าติด turn สัก สิบ turn ครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ สิบ turn นะ ตรงนี้เราตั้งเป็นเท่านะครับ ส่วนเกมที่จะนับยอด turn นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะมาตั้งได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกครับ สล็อต ยิงปลา หรือจะเป็นคาสิโนอย่างเดียวครับ หรือเราจะตั้งเป็นรวมก็ได้ครับ รวมสามอย่างครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ วงเล็บนะครับ วงเล็บนะครับ ใช้ได้เฉพาะเงื่อนไขในการทำ turn เท่านั้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ประเภทการรับสูงสุดคืนครับ เราจะให้รวมยอดฝากหรือไม่รวมยอดยอดฝากครับ ตรงนี้ครับ อย่างเช่นถ้าเราไม่รวมยอดฝากนะครับ ก็ อย่างเช่นถ้าเราไม่รวมยอดอย่างเช่นถ้าเราไม่รวมยอดฝากครับ ก็คือถอนได้แค่โบนัสนะครับ ไม่รวมยอดฝากนะครับ หรือถ้าเราจะให้รวมโบนัสครับ เราก็ตั้งไว้ครับ รวม หรือถ้าเราจะให้รวมโบนัสครับ เราก็ตั้งไว้ครับ รวมยอดฝาก อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ส่วนรับโบนัสสูงสุดเท่าไหร่ อย่างเช่นโปรนี้นะครับ เราจะให้รับสูงสุดได้ที่ หนึ่งพัน บาทครับ เราก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับ ก็คือเรา limit ไว้ที่ หนึ่งพัน ครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเติมเท่าไหร่ครับ เราจะ limit ไว้ที่ หนึ่งพัน ครับ ถ้าเกิด รวมยอดฝากนะครับ ก็คือจะเอายอดฝากบวกกับบวกกับโบนัสครับ ประเภทในการรับสูงสุดนะครับ ก็คือ เราจะใช้ค่าฝากกับ โบนัสนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกไม่รวมยอดฝากครับ ก็คือ ถ้าเราเลือกไม่รวมยอดฝากก็เท่ากับเราเอาแค่โบเราเอาแค่ค่าโบนัสอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเติมมากี่ครั้งครับ แต่ก็สามารถรับได้แค่ หนึ่งพัน ครับ แล้วแล้วแต่เราจะตั้งครับในส่วนของตรงนี้ฮะ ต่อมาครับ ในส่วนของถอนสูงสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งได้ครับ อย่างสมมุติเราจะตั้งไว้ที่ถอนสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทครับ เราก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ และในช่องข้างๆครับ ก็จะมีให้ ถอนโบนัสกับไม่ถอนโบนัสนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับว่าจะให้ถอนหรือไม่ให้ถอนครับ สมมุติครับเราเลือกให้ถอนโบนัสครับ ก็คือให้ถอนจำนวนเต็มนะครับ คือ หนึ่งหมื่น นะฮะ ถ้าเราเลือก ไม่ถอนโบนัสนะครับ ก็คือโบนัสที่ลูกค้าจะได้รับตรงตรงนี้ครับ ก็จะหายไปนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการลงโปรโมชั่นนะครับ และข้างล่างครับก็จะมีสถานะครับ ว่าเราต้องการที่จะเปิดใช้งานหรือจะปิดใช้งานครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ครับในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ในการทำโปรโมชั่นครับ อย่างสมมุติ เราจะเริ่มจากขั้นต่ำนะครับ ก็เช่น รับโบนัสแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ โปร รับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ครับก็คือฝากขั้นต่ำแบบนี้เราก็ตั้งได้ครับ เริ่มที่หนึ่งบาทครับ แต่อย่างสมมุติผมจะตั้งไว้ที่ฝากขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยบาทครับ แล้วโบนัสที่จะได้รับครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปห้าสิบครับ ถ้าตรงประเภทโบนัสนี่ก็ต้องใส่เป็นห้าสิบนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นห้าสิบ โอเคครับ รับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเติมมาเท่าไหร่ครับ หรือมากกว่าหนึ่งร้อยครับ ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เติมมานะครับ แล้วนี่ครับโบนัสสูงสุดครับ อย่างผมจะ limit ไว้ที่ หนึ่งพัน บาทครับ ก็คือจะเติมมาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ผม limit ไว้ที่ หนึ่งพัน ครับ ก็คือลูกค้าสามารถรับโบนัสสูงสุดได้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งได้ครับว่าจะ ไม่รวมยอดฝากหรือจะให้รวมยอดฝากครับ ครับ ไม่รวม ไม่รวมโบนัสนี่ก็คือ ยอดเครดิตที่ได้รับนะครับ ก็คือเอาแค่ค่านี้ค่าเดียวนะครับ และถ้าเกิดเป็นรวมยอดฝากก็จะเป็นฝากกับโบนัสรวมกันนะครับ ในการรับโบนัสสูงสุดนะครับ โอเคครับ หากเราต้องการให้ลูกค้าติด turn ครับ เราก็สามารถที่จะมาตั้งได้ครับตรงนี้ครับ สมมุติ เงื่อนไขในการถอนก็สามารถตั้งได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครดิตหรือว่าถอนนะ อย่างผม สาธิตโดยการติด turn นะครับ อย่างเช่น รับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ลูกค้าติด turn เท่าไหร่ครับ ติด turn สิบ เท่าครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ สิบ ครับ ตรงนี้ประเภทในการทำ turn ก็ตั้งเป็นเท่านะครับ ถอนสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันนี้เราก็ตั้งไว้ครับ สมมุติ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งแล้วครับ แล้วเกมที่จะให้นับยอด turn ก็คือ อันนี้ก็คือเฉพาะที่เราตั้ง turn ไว้นะครับ สมมุติเราตั้ง turn ไว้เราก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้ครับ ว่าจะให้นับ turn จากเกมอะไรครับ เราก็สามารถที่จะตั้งได้ครับ ไม่ว่าจะสล็อต ยิงปลา คาสิโนครับ หรือจะตั้งเป็นรวมก็ได้ครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ไม่ถอนโบนัสกับถอนโบนัสครับ อันนี้ก็มีพูดไปแล้วในข้างต้นนะครับ ส่วนสถานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ ว่าจะแบบเปิดหรือแบบปิดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับในการตั้งโปรโมชั่นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลงโปรโมชั่นครับ แบบโบนัสนะครับ คือไม่ใช่แบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นแบบหน่วยนะครับ หรือแบบตรงยอดนั่นเองครับ ก็อย่างอย่างสมมุติเราตั้งโปร ฝาก หนึ่งร้อย รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เราก็เลือกได้ครับประเภทโปรโมชั่นนะครับ ก็คือใช้งานปกติก็คือไม่จำกัดครั้งครับ หรือ จะเป็นเฉพาะสมาชิกใหม่ใช้ได้แค่แค่คนละครั้งครับ หรือจะเป็นโปรใช้ได้วันละครั้งครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ โอเคครับ ส่วนเงื่อนไขในการทำยอดครับ อันนี้เราก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยครับ ว่าจะทำยอดเท่าไหร่ครับ หรือให้ทำเป็น turn ก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือฝากครับ ให้เราเลือกเป็นแบบตรงยอดครับ ประเภทในการฝากครับ ถ้าเราจะใช้โปรโมชั่นแบบว่า อันนี้ก็คือวิธีการลงโปรโมชั่นแบบ ฝากตรงยอดนะครับ ก็ให้เราเลือกประเภทตรงยอดนะครับ อันนี้ก็คือ จำนวนที่เราจะให้ลูกค้าฝากเข้ามาครับ ก็คือต้องตรงตรงยอดนี้เป๊ะๆนะครับ ถึงจะได้รับโปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ถ้าลูกค้าฝากมามากกว่านี้หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อย ก็จะไม่สามารถรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้นะครับ ก็คือต้องฝากมา หนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับ ถึงลูกค้าจะรับโปร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนประเภทโบนัสครับ ให้เราตั้งเป็นหน่วยครับ ส่วนจำนวนโบนัสที่ลูกค้าจะได้รับก็คือ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ ครับ ห้ามตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ลูกค้าก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่น ฝากตรงยอดให้เราปรับเป็นหน่วยนะครับ ในตรงนี้ครับ รับโบนัสสูงสุดได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยครับ อย่างอย่างผมจะสาธิตครับ สมมุติตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน ครับ อันนี้เราก็เลือกได้ว่าจะให้รวมยอดฝากหรือไม่รวมยอดฝากครับ ก็ สองอันนี้นะครับ โอเคครับ ส่วน turn แล้วก็ตั้งได้ครับ ว่าจะให้ ติดกี่เท่า อันนี้ครับ ถ้าเราทำเป็นเครดิตครับ แล้วก็ตั้งได้ครับว่า จะให้ทำยอด เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างผมตั้งเป็น turn นะ โอเคครับ ถอดสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น บาทครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งครับ ส่วนจำนวน turn ที่เราจะนับครับ ก็มีสล็อตยิงปลาคาสิโนครับ หรือจะตั้งเป็นรวมก็ได้ครับ ตั้งตรงนี้เป็น turn ก่อนครับ ถึงจะมาปรับตรงนี้ได้ครับ ก็จะมีให้เราเลือกครับ ว่าจะเป็นสล็อตยิงปลาคาสิโน หรือคาสิโน คาสิโนบวกสล็อตหรือบวกยิงปลาก็คือรวมทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ครับ สถานะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับ หากเราต้องการที่จะใช้งานนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ